สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราค่ะ นี่แปลงนี้ที่กำลังตัดอยู่นะคะ ตอนนี้มีสองแปลงที่กำลังตัดอยู่ก็คือ แปลงที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ที่บ้านเราสะสมดอกคุณนายตื่นสายนะคะ สำหรับตัดกิ่งพันธุ์ขายค่ะ กิ่งพันธุ์คุณนายตื่นสายบ้านเรานี่ส่งไปได้ทั่วไทยค่ะเพื่อนๆ สมมุติว่าถ้าสั่งแล้วเนี่ยก็ รอกันได้เลยนะคะ ส่งได้ทั่วไทยอยู่จังหวัดอะไรเราก็ส่งค่ะ พื้นที่ที่เหมาะสำหรับคุณนายตื่นสายนี่ก็เป็นพื้นที่ที่มีแดดจัดๆนะคะ เนี่ยที่บ้านเราปลูกแดดจัดกลางแจ้งเลยค่ะ ไม่ต้องมีร่มไม่ต้องกางสแลนนะคะ ปักลงดินได้เลย ที่ที่นี่เราตั้งร่องค่ะ ตั้งแปลงเหมือนแปลงปลูกผักเลยค่ะ นะคะ สนใจสั่งซื้อโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด มีแพะเซี่ยงไฮ้ด้วย มีคุณนายตื่นสายด้วย มีคุณนายแหวนเพชรด้วย แล้วก็มีแพะจัมโบ้ด้วยนะคะ มีลานแพะด้วย นู่นอยู่ฝั่งนู้นก็มี นู่น นะคะ แล้วก็ที่ตรงปลูกใหม่ก็อยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวในโรงหญ้านี้เดี๋ยวต้องรื้อออกนะคะ แล้วก็อันนั้นปลูกใหม่อยู่นะคะ ก็สลับสลับแบบนี้ค่ะ ที่บ้านเรามีดอกคุณนายตื่นสายขายนะคะ ตลอดปี สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย คุณนายตื่นสายปลูกได้ตลอดปีนะคะ ตอนนี้ที่บ้านใครฝนตกแล้ว พรวนดินนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วปลูกดอกมาปลูกดอกไม้กันค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ ดอกไม้ที่บ้านเราเองค่ะนะคะ หรือโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อน บ๊ายบาย